ชาวบ้านชุมชนกระจับได้รับความเดือดร้อน นาข้าวกว่า ยี่สิบ ไร่ถูกน้ำฝนท่วมค่ะ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นางนฤมล กิจพ่วงสุวรรณ นายกเทศมนตรีตำบลท่ายาง พร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาหัวหน้าส่วน เข้าตรวจสอบพื้นที่นาของชาวบ้านชุมชนกระจับ ตำบลท่าคอย อำเภอท่ายาง ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำฝนที่ตกลงมาท่วมนาข้าว ที่กำลังอยู่ในช่วงหว่านกล้า เนื่องจากน้ำฝนดังกล่าวไม่มีช่องทางระบายน้ำ เนื่องจากเจ้าของที่ดินคนเก่าที่เคยฝังท่อน้ำได้ขายให้กับนายนิพนธ์เข็มเมือง กระทั่งนายนิพนธ์ได้ถมจนทำให้น้ำไม่มีช่องระบาย จนท่วมกล้าข้าวของชาวบ้านเกิดความเสียหาย จึงอยากให้เทศบาลตำบลท่ายางเข้าให้การช่วยเหลือไก่เกลี่ยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนดังกล่าว นายองอาจบุญล้นประธานชุมชนกระจับเผยว่า ปัญหาดังกล่าวเกิดจากนายนิพนธ์เจ้าของที่ดินที่ถมปิดเหมืองทิ้งน้ำเดิม จนทำให้น้ำที่ท่วมนาข้าวกว่า ยี่สิบ ไร่ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของเจ้าของที่ดินที่สามารถทำได้ แต่ปัญหาเกิดจากที่นายนิพนธ์กับชาวบ้านรายหนึ่งไม่ลงรอยกัน ทำให้ไม่มีใครกล้าที่จะบอกกับนายนิพนธ์เรื่องขอเปิดช่องทางระบายน้ำผ่านที่ดินของนายนิพนธ์เพื่อปล่อยทิ้งลงคลองดีเก้า จนเกิดปัญหาเมื่อฝนตกลงมาทำให้น้ำฝนได้เอ่อท่วมนาข้าวของชาวนาของคู่กรณีของนายนิพนธ์ นอกจากนั้นชาวนารายอื่นๆพลอยได้รับผลกระทบตามไปด้วย โดยหลังจากที่นางนฤมลเข้าตรวจสอบและทราบถึงสาเหตุ จึงได้ประสานกับนายนิพนธ์เพื่อขอเปิดช่องทางระบายน้ำผ่านที่ดินของนายนิพนธ์เป็นการชั่วคราวในช่วงฤดูฝน เพื่อให้น้ำได้ไหลลงคลองทิ้งน้ำดีเก้าและต่อไปจะขอดำเนินการฝังท่อทิ้งน้ำผ่านที่ดินของนายนิพนธ์ต่อไป ซึ่งการเจรจาผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ซึ่งนายนิพนธ์กล่าวว่าตนเองไม่มีปัญหาอะไร แต่ที่ผ่านมาไม่มีใครเข้ามาขอเจรจา โดยตนมีความยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับทางเทศบาลตำบลท่ายาง ในการแก้ไขปัญหาและช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวนาอย่างไม่มีข้อแม้แต่ใดๆทั้งสิ้น